ถักทอเยื่อใยอิ่มไอรักอันชื่นชวน กามเทพเล่นกล บันดาลดล ให้หวนคืนคู่ควรรักมั่นฉัน
พอทราบข่าวว่าเจ้าคุณท่านเรียกหา ก็รีบมาทันที ท่านหายแล้วหรือขอรับ
ยังลุกไม่ได้เลยค่ะ หลังตัดสินคดีพระยอดเมืองขวาง ท่านเจ้าคุณก็ตรอมใจจนล้มป่วย พิษไข้ทำให้ท่านหลับตลอดเวลา จู่ๆเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็เรียกหาแต่หลวงเทพ ไม่คุยอะไรทั้งนั้นเรียกหาแต่หลวงเทพคนเดียวค่ะ
เรื่องไทยเสียดินแดนเหรอ
อืม ฉันหมดหนทางแล้วว่าเอคุณช่วยฉันหน่อยนะฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่รู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ จำเรื่องอะไรได้บ้างไหมอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เมนี่เดี๋ยวนี้ข้อมูลทุกอย่างเขามีให้หาในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เออเดี๋ยวก่อนยายคุณยายคุณยายคุณเออฉันฉันว่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้มากเลยดีไหมอะถอยออกมาพิมพ์ห่างๆหน่อยเถอะ
เฮ้ยเมนี่ นี่เธอเป็นอะไรคะเพี้ยนไปแล้วหรือไงถ้าใช่ฉันพิมพ์อย่างเงี้ยฉันจะพิมพ์ให้เธอยังไงถ้ามันไม่ถึงเนี่ย
โอ้ยก็
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
เอ้า ไฟตกอ่ะ
เจ้าคุณขอรับ กระผมมาแล้วขอรับ
พระเทพ อาอาฝัน
ใจเย็นๆก่อนขอรับ ค่อยๆเล่า
อาฝันว่า มีคนมาช่วย จะมาช่วยเรา
มีคนมาช่วยเรา เรื่องบ้านเมืองขณะนี้ใช่ไหมขอรับ
ใช่
ฝัน ฝันว่าอะไรขอรับ
อา อาฝันถึงที่แปลก ผู้หญิงแต่งตัวแปลก กริยาแปลกสวยเหมือนเทพธิดา ยังมีอีก อาอาเห็นพระเทพ คุยกับเขา
อะไรนะขอรับ หมอไปตามหมอมาแล้ว
เจ้าค่ะ
อา คุย คุยคุยกับเทพธิดา ให้เธอมาช่วย
อย่าเพิ่งพูดเลยขอรับ
อาไม่กลัวตาย ถ้าจะตาย ก็ขอกลายเป็นผีช่วยบ้านเมือง ถ้าช่วยไม่ได้ จะตามคนมาช่วย
อะไรกันนะวันนี้คอมอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับแป๊บนึงนะแม่นี่
ไม่ว่าใครหรือสิ่งใดก็ตามที่อยากให้แมนนี่เดินทางข้ามภพไปทำงานให้ประเทศชาติ ขอให้ช่วยแมนนี่ในการหาข้อมูลครั้งนี้ด้วยเถอะค่ะ
แผ่นดินสยามต้องไม่สูญเสีย ตามคนมาช่วย ต้องตามคนมาช่วย ตามคนมาช่วย
ท่านยังอยู่กับเรา ท่านแค่หมดสติขอรับ
แผ่นดินสยามต้องไม่สูญเสีย ตามคนมาช่วย ต้องตามคนมาช่วย
แมนนี่ ไฟมาแล้ว แมนนี่ไฟติดแล้วเจียว เฮ้ย ได้แล้วเหรอ ข้อมูลมาแล้วดูสิ
วันก่อนน่ะดิฉันไปกราบสมเด็จท่านที่วัด ให้ท่านนั่งทางใน ท่านว่าคุณหลวงวิสารจะยังไม่สิ้นในเวลาอันใกล้ค่ะ
เจ้าคุณท่านยังคงเป็นห่วงบ้านเมืองอยู่กระมัง
สมเด็จท่านว่าที่ท่านนอนหลับไม่รู้เนื้อรู้ตัวเช่นนี้ เพราะจิตวิญญาณความรักชาติของท่านท่องเที่ยวไปภพอื่นค่ะ
จิตวิญญาณท่องเที่ยวไปหรือขอรับ
ค่ะ
การเสียดินแดนในประเทศต่างๆ ถือเป็นเรื่องธรรมดาในสมัยรัชกาลที่ห้านะ แต่ ประเทศไทยของเราอะ เสียดินแดนมากมายและมากที่สุด ถึงหกครั้งไง
โอ้
เพราะลัทธิล่าอาณานิคมในยุคนั้นนะ
งั้น ยุคนั้นก็ต้องเป็นยุคที่ชาวตะวันตกเนี่ย เขานิยมล่าเมืองขึ้นน่ะเหรอ
ใช่ นี่เมนี่เธอดูนี่นะ นี่คือแผนที่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่สี่
อืม
แต่นี่ นี่คือส่วนที่เราสูญเสียไป ในสมัยรัชกาลที่ห้าเธอดูสิ
โห นี่ ขนาดนี้เลยเหรอยายกุล
เนนี่ เธอคิดดูสิว่า คนไทยสมัยนั้นน่ะ จะอยู่กันอย่างเจ็บปวดขนาดไหน ในยุคที่ พวกฝรั่ง จ้องจะเอาดินแดนของเราตลอดเวลาตลอดทุกด้าน
ฝรั่งเขาก็มีเรือ มีอาวุธ นี่เขาเหนือกว่าเราทุกด้านเลยนะเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
อืม
อ๋อ ตายจริง
หืม
เมนี่
ฮะ
ฉันมีข่าวดีจะบอกอะโอ๊ยตายแล้วนี่ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย
อะไร มีอะไรยายกุลนี่ฉันตกใจไปด้วยแล้วนะเนี่ย
เราจะมัวมานั่งหาข้อมูลเอกสารอยู่อย่างนี้ทำไมคะ ในเมื่อ พยานบุคคลเราก็มี
หืม พยานบุคคล
อืม
ใครเหรอ
นี่นี่ เนี่ย คุณย่าของเราเอง คุณย่าท่านต้องใช้เครื่องช่วยฟังน่ะ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ น่าคุ้นเหลือเกิน
ค่ะ เดี๋ยวนะ ฉันเคยพาเธอมาหาคุณย่าด้วยเหรอ
ไม่เคย
นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน
ไอ้นี่ เธอต้องเข้าใจหน่อยนะคุณย่าฉันอะอายุเกือบร้อยแล้ว บางวันแกก็เลอะเลือนบางวันแกก็มีพูดไม่รู้เรื่องบ้างแต่วันนี้ท่าทางแกดูสดใสดีนะ
อืม เอ๊ะ แล้วคุณย่าเกิดในยุคนั้นด้วยเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกท่านไม่ได้เกิดในยุคนั้นแต่ว่าพ่อแม่ของท่านน่ะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ท่านฟังเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยจดจำเรื่องราวความเจ็บปวดของคนในยุคนั้นให้ขึ้นใจ
เจ็บปวด ขนาดต้องเล่าให้ลูกหลานฟังเชียวเหรอ
พ่อแม่ของฉันเล่าว่า ในปีรัตนโกสินทรศก หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่มีใครกินอิ่มนอนหลับ ทันทีที่เรือรบฝรั่งเศสมาถึงไซ่ง่อน พระองค์ท่านรับสั่งให้ซ่อมแซมปืนใหญ่ประจำป้อมพระจุล ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ทหาร ทหารเต็มไปหมดพระเทพ บ้านเมืองเราจะมีภัยเหรอพระเทพ
ข่าวลือเป็นจริง เรือรบต่างชาติกำลังตรงมายังสยาม พระพุทธเจ้าหลวงได้เกณฑ์ทหารอาสาให้มาปกป้องพระนครและเมืองปากน้ำขอรับ
บ้านเมืองเรา จะถูกฝรั่งยึดครอง จริงหรือเนี่ยพระเทพ คนไทยจะไม่เป็นไทยอีกต่อไป เป็นอย่างนั้นเหรอพระเทพ เรือ เรือรบลำใหญ่ๆแบบที่เห็นในหนังฝรั่งน่ะเหรอยี่กุล
ใช่ เรือรบขนาดใหญ่ ที่มีปืนใหญ่กระบอกเบ้อเริ่ม บรรจุกระสุนเต็มลำ ละเมิดอธิปไตยของเรา มาเจาะตรงจมูกเนี่ยแหละ
จีกุล ทำไมฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลยอะ มีเรือแบบนี้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยจริงๆเหรอ
เรือรบเข้ามาถึงในพระนคร แถวแถวโรงแรมโอเรียนเต็ล เขาจอดอยู่ที่นั่น ตั้งใจฉลองวันชาติของเขา คนไทยทุกคนเจ็บปวดในหัวใจที่สุด ที่ถูกเขาย่ำยี โดยเฉพาะผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุดก็คือพระองค์ท่าน ถึงกับทรงประชวร พระพุทธเจ้าหลวงทรงตรอมตรมพระหฤทัย ถึงกับไม่ยอมสงไม่ยอมเสวย กระทั่งทรงประชวร กลัวเป็นทวิราชบตริป้องอยุธยา เสียเมืองจะนินทา บ่ละเว้นลือว่างวาย คิดใดจะเกี่ยงแก้ ก็บ่พบซึ่งเงื่อนสาย ศพ